สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
ขอเชิญชวนซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ รายได้ทุนเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และอีกส่วนหนึ่งสมทบทุนกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบความทุกข์ยาก เดือดร้อน และเป็นทุนการศึกษาเด็กยากจนทั่วประเทศ รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางของสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี เขตราชเทวีกรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด ห้า สาม สาม ถึง สามเจ็ด ต่อ หกศูนย์สี่ และ หกศูนย์เจ็ด กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลอาหารสุดยิ่งใหญ่ ลิ้นติดโปรแฟร์ อิ่มหนำสำราญที่จะทำให้คุณอิ่มจนพุงปลิ้นไปตามๆกัน เตรียมปลดกระดุมรับความอร่อยจากร้านอาหารทั่วไทย เมื่อคุณหิวก็หิ้วท้องมาหิ้วถุงอิ่มพุงตึงกัน กับอาหารคาวหวานกว่า หนึ่งพัน เมนู วันที่ แปด สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวสเกต หิ้วท้องมาอิ่มหนำสำราญกับเราได้เลยนะครับ
ช่วงสุดท้ายของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้เราอยู่กับ Wisdomative กลุ่มคนที่รวมตัวกันสามคนนี่แหละครับ มีคุณต้าคุณปอคุณอิมนะครับ รวมตัวกันเพื่อสร้างกลุ่มที่เขาเห็นถึงต้นทุนทางวัฒนธรรมของประเทศไทยเราเห็นเรื่องงานฝีมือโดยเฉพาะงานผ้า เดี๋ยวนี้ก็เติบโตไปยังงานอื่นๆด้วยนะ ที่เรียกว่าเป็นงานคราฟต์นะครับ ขอย้ำว่า Wisdomative ไม่ใช่คือคนที่สร้างแบรนด์แล้วเอามาขายโดยตรง เขาคือนักพัฒนาในแต่ละชุมชนถ้าคุณผู้ชมสนใจคุณผู้ชมก็มาคุยกับเขา เห็นชุมชนนี้อยากให้เขาพัฒนาก็มาพูดคุยกับเขา วันนี้ขยับขยายไปคุณเปิด สองศูนย์หนึ่งเก้า เนาะ ปีนี้ก็ถือว่า สามสี่ ปีแล้ว มีคนที่เข้ามาให้ เอ่อ Wisdomative พัฒนาไปแล้ว เยอะมากขึ้นเรื่อยๆไหมครับ ที่เข้าใจในแนวคิดคุณ
เยอะ เยอะครับ เยอะครับ
ครับ
เยอะ
ก็เอ่อคือปี สองพันสิบเก้า เราเปิดเราเปิดคอลเลกชันแรก ซึ่งปีนั้นปีนั่นคือปีโควิดแห่งแห่งโลก
จะพูดพูดแล้วมันเจ็บ พี่โควิดนี่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี่ผมหายหมดเลย
สวนกระแสกับทุกอย่าง เพราะว่าตอนที่เราเปิดตัวคอลเลกชันแรกมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ก็คือ
ที่เราได้เห็นที่คือคอลเลกชันแรกคุณเป็นผ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นคอลเลกชันแรก
มาจากที่ มาจากที่กกกระบอก
บ้านกกกระบก
อ๋
อำเภอวังสะพุงจังหวัด
ใช่ค่ะ
อ
เลย ก็ไปไปอยู่ไปคลุกคลีเพื่อเราต้องมีทั้งในเรื่องของตัวลายผ้า
ครับ
ในเรื่องของเนื้อสัมผัสผ้า ในเรื่องของเรื่องสีที่พี่ปอจะดูแลเรื่องการย้อม เรื่องสูตรย้อมต่างๆใช่ครับ
ครับอ๋อพี่ปอดูเรื่องย้อมถ้าออกแบบก็น่าจะเป็นอิมเนาะใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อิมเนาะถ้าภาพรวมก็เป็นต้าเออมันก็ลงตัวดีเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็จะไปทำให้มันเกิดจนกลายเป็นตัวคอลเลกชันแรกพอคอลเลกชันแรกออกมาแล้วอะครับก็ทำให้เรา เปิดบนออนไลน์ด้วยนะครับทำให้มีคนสนใจเยอะมากก็เอ่อยอดสั่งซื้อก็คือว่า
อืม
คือไม่กี่ไม่กี่สัปดาห์ครับก็คือผ้าทั้งล็อตของรอบแรกครับก็คือหมด
หมด
แล้วเราก็ออกแฟร์อีกทีนึงพอออกแฟร์ปุ๊บก็ได้ลูกค้ากลายเป็นลูกค้าประจำที่ซื้อกันมาจนถึงทุกวันนี้นอกเหนือจากกกบกแล้วครับเราก็ยังมีอีกหลายชุมชนที่เราพัฒนามาทั้งชุมชนที่ชื่อว่าบ้านนาหนองบงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
อืม อืมอืม
ชุมชนที่จังหวัดสกลนคร เราไม่ได้แค่ develop ชุมชนแต่เรา develop ให้เขาอะตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนได้
โอ้
แล้วเราก็ตั้งชื่อให้ครับชื่อ
เก่งมาก
สำเร็จแล้ว
ชื่อชุม
อืม
ชื่อเป็นวิสาหกิจที่
วิสาหกิจชุมชน
ที่น่าจะชื่อเท่ที่สุดในประเทศไทย
<laughs>
ชื่อว่าวานอนซิ่งมัดหมี่กราฟฟิตี้
แอบขำก่อน
อีกทีที่ชื่ออะไรนะ
วานอนซิ่งมัดหมี่กราฟฟิตี้
วานอนซิ่ง
<laughs>
<laughs>
อะไรคือวานอนซิ่งคุณ วานอนซิ่งเลยเหรอ
คือเขาอยู่อำเภอวานอนนิวาส
โอ้โถ
อำเภอวานอนนิวาสค่ะ
คืออย่าง
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ชื่อครับเพราะว่าที่นี่มีงานที่เราถือว่าเด็ดมากเพราะว่าใช้ระยะเวลาในการแบบฟอร์มสิ่งที่เราอยากให้เขาทำอะครับมาสักพักใหญ่ๆจนเขาสามารถรับงานขึ้นมาได้ ก็สิ่งที่ชุมชนนี้ทำอะครับคือเป็นมัดหมี่ผ้ามัดหมี่เหมือนที่เรารู้จักผ้ามัดหมี่นี่แหละครับแต่
อืมอืมอืม
เราใช้แค่วิธีการทำมัดหมี่เฉยๆแต่ที่ออกไปอะครับมันคืองานกราฟฟิตี้คือเป็นเป็นตัวหนังสือ
อ๋อ อืม
แล้วก็ลูกค้าก็จะอยากได้เป็นชื่อแบรนด์เป็นชื่อ ไอจี
อืม
ชื่อพร้อมนามสกุล
อืม อืม
ชื่ออะไรอย่างเงี้ยมาเลยซึ่งเราก็สามารถทำได้
คือมันเท่มากคุณผู้ชมดูภาพอยู่ในขณะนี้ดินี่คือมัดหมี่นะมันยังคงเป็นมัดหมี่อยู่แต่มันเป็นกราฟฟิตี้คุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
การออกแบบพวกกราฟฟิตี้นี่เออเออเป็นผลงานอิมมะฮะ
เอา จริงๆโครงสร้างอันเนี้ยด้วยความที่พี่ตาค่ะทำงานมัดหมี่ถนัดด้านมัดหมี่มาก่อนพี่ต้าวางโมเดลของการทำฟอนต์ไอตัวนี้ไว้ค่ะแล้วคำต่างๆที่หลังจากนั้นแบบไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ตามลูกค้า request มาเราก็จะมีฟอนต์ที่เราผลิตไว้อยู่แล้วค่ะแล้วก็แค่ใส่มันเข้าไปในโปรแกรมใช่
เตรียมไว้อยู่แล้วอืม อืมทุกอย่างมันก็เลยจะเร็วเนาะมันเร็วเนาะใช่
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีความเท่อีกอย่างค่ะ
ครับ
ชุมชนชุมชนเนี้ยค่ะเป็นชุมชนนอกสายตาและเป็นม้ามืดมาก
อืม
เออความน่าสนใจก็คือจริงๆเขา
อืม เพลงแบบนอกสายตามันโผล่ขึ้นมาในหัวเลยอะ
ไม่ใช่ นอกสายตาโผล่ขึ้นมาเลย
<laughs> อยู่นอกสายตา
เกิดไม่ทัน
<laughs> เป็นม้ามืดมากจากนี้ไป อยากจะเห็นอะไรอีก อยากได้รับการสนับสนุนอะไร อยากจะบอกอะไรกับคนไทย
เวลาเราพูดคำว่ายุคหัตถกรรมตอนปลายอะครับไม่ได้หมายความว่ามันกำลังเข้าสู่ภาวะความล่มสลายของของหัตถกรรม แต่คือเรากำลังจะบอกว่ากลับมาช่วยกันดูเถอะว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในชุมชนไทยเนี้ย มันสามารถคลี่คลายทำให้มันง่ายขึ้นทำให้มันสะดวกขึ้นทำให้มันใช้งานได้สำหรับตลาดยุคสมัยใหม่ ในแบบไหนได้บ้างเพื่อทำให้มันไม่หายไป
จากนี้ไปเอ่อ
ค่ะ
Wisdomative มีความฝันอะไรอีก หรือสิ่งที่ผ่านมาพี่ปออยากบอกอะไรกับพวกเรา
ใช่ไหมคะคุณไม่เคยรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้หรือคืนนี้คุณนอนคุณจะฝันเรื่องอะไรแต่สิ่งที่เราตั้งใจก็คืออ่ะสิ่งที่เราตั้งใจก็คือการทำงานในวิธีของเราต่างหาก
อืมจริง อืม
มันจะทำให้วันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าทุกสิ่งมันดีมากในเรื่องของงานหัตถกรรม ไม่ต้องฝันค่ะแค่ทำค่ะ
อืม
โดยความคิดส่วนตัวเนาะอืม
อืม
น้องอิมครับ
ค่ะ อืมอิม มีความหวังค่ะว่าหลังจากที่หลายๆคนได้เห็นกระบวนการการทำงานของเราหรือว่าได้เห็นผลลัพธ์แล้วอะค่ะจะนำโครงสร้างวิธีการทำงานของเราไปปรับใช้กับตัวเองกับแบรนด์ตัวเองกับชุมชนตัวเองได้ แล้วพอหลายๆคนทำแล้วอะค่ะไม่ใช่แค่เราแค่กลุ่มเดียวมันจะเกิดภาพการทำงานและเกิดการเข้าใจสิ่งนี้ โดยภาพรวมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือว่าผู้ผลิตอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าคนกลางพอมันเกิดความเข้าใจมากขึ้นมันจะทำให้โครงสร้าง สิ่งที่ support สิ่งนี้ มันแข็งแรง ค่ะแล้วมันจะไปต่อได้
ต้าครับ
โอ้เป็นคำถามที่จริงๆแล้วเราไม่ควรตอบเพราะว่า
<laughs>
ทุกชุมชนเราทำงานด้วยเนี่ยเราทำงานด้วยด้วยความหวังว่าอยากจะให้เขาแบบว่า
ครับ
หนึ่งแน่นอนแหละเราทำธุรกิจ เขาก็ต้องสามารถตอบโจทย์เชิงธุรกิจเราให้ได้
อืม อืมอืมอืม
สองก็คือว่าเขาก็ต้องอยู่เองให้ได้
อืม ครับ
ในวันที่เกิดวันหนึ่งไม่มีเรา
อืม
อืม
เกิดวันหนึ่งอยากจะไปโตเองเขาก็ต้องโตให้ได้
อืม อืมอืมอืม
แล้วมันเป็นสิ่งที่เราบอกไม่ได้ว่าโหเราชอบชุมชนไหนมากเพราะแต่ละชุมชนก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
อืม
อืม
สินค้าก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่คนชอบจริงๆคำถามเนี่ย
แต่ว่า ใช่ใช่
ไม่เหมือนเลย
เป็นเป็นคำถามที่ผมแค่อยากเชียร์นะอยากเชียร์ให้คนเอ่อได้เข้าไปดูใน Wisdomative หรือไปดูในแต่ละชุมชนที่พวกเขาทำผมขอขึ้นไว้อยู่หน้าจอตรงนี้
ครับ
อืม
ได้ครับ
นะครับ แล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งคุณผู้ชมจะลองติดต่อหรือรู้จักพวกเขามากขึ้นขึ้นที่อยู่ไว้สำหรับ Wisdomative ไปรู้จักพวกเขามากขึ้นได้เดี๋ยวนี้เราอยู่ในโลกออนไลน์แล้วแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวของเขาต่างๆมากมายแต่วันนี้อยากชวนคุณผู้ชมเป็นส่วนร่วมกับพวกเขาทั้งหมดนี้คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับขอบคุณ Wisdomative ทุกๆคนนะครับคุณต้าศักดิ์สิทธิ์ภัทรประกิจครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ปอครับสาธิมาทากุระสมพงศ์ครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณอิมครับอวิกาสมัครสมานครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมการพูดคุยของเราทางไทยทีวีสีช่องสามในคืนวันนี้คุณผู้ชมสามารถชมการพูดคุยได้เต็มๆเพิ่มเติมในเนื้อหามากกว่านี้ทาง YouTube Channel Search Group Official นะครับและสำหรับคืนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราเวลาเราหมดลงเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกท่านมีพลังและนอนหลับฝันดีตื่นขึ้นมาทำงานในเช้าวันจันทร์วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ